ปรัชญา ปิ่นแก้ว ถือฤกษ์ดีบวงสรวงหนังสยองขวัญ พระไม้ คว้า ภณ มุกดา เสิร์ฟเรื่องหลอน เดินหน้าบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคลไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโปรเจกต์ภาพยนตร์สยองขวัญน่าจับตาแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าง พระไม้ นำทีมโดยโปรดิวเซอร์มือทองแห่งวงการภาพยนตร์ไทยอย่าง ปรัชญา ปิ่นแก้ว ผู้กำกับระดับร้อยล้านจากหนังไทยระดับตำนานอย่างองค์บากและต้มยำกุ้งอำนวยการสร้างโดยสมฤกษ์ ร่วมบุญ บริษัทปั้นฉายสตูดิโอจำกัด และสองผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงคำ ตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่าย ศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่น และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาสาคร อาจารย์ประจำวิชาภาคนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พร้อมทั้งทีมนักแสดงชุดใหญ่ประกอบด้วยคู่พระนางพลนวัฒน์ มุกมุกดา บีธีรพงษ์ ยศกะชัยสร นพพลมณีพันธ์ร่วมพิธีบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ บริเวณหน้าศาลพระพิฆเนศณลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อเป็นสิริมงคลแด่ทีมงานและนักแสดงก่อนเดินหน้าถ่ายทำ โดยพระไม้คือภาพยนตร์สยองขวัญที่หยิบเอาเรื่องราวพื้นถิ่นอีสานมาผสมผสานกับเหตุการณ์ยุคใหม่ พาไปสำรวจมิติอันน่าสะพรึงกลัวของพระไม้ที่บ้างก็ว่าเป็นวัตถุมงคลบ้างก็ว่าเป็นวัตถุอันตรายแต่ท้ายที่สุดแล้ว พระไม้จะนำไปสู่เหตุการณ์ชวนขนลุกอย่างไรบ้าง ต้องไปร่วมพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ โดยหนังจะเล่าถึงนักโบราณคดีหญิงที่ถูกทิ้งให้รับภาระหนี้สินจำนวนมหาศาลหลังพ่อของเธอหายตัวไปอย่างลึกลับในป่าลึกระหว่างเดินทางไปสำรวจหาน้ำมัน ไม่นานเธอก็ได้ค้นพบว่าการเสียชีวิตของพ่ออาจเกี่ยวพันกับพระไม้ สิ่งลี้ลับโบราณที่พ่อของเธอกับเพื่อนๆถูกส่งต่อกันนำไปสู่ความตายอันน่าสะพรึงกลัวตามลำดับ เธอจึงพยายามสืบหาต้นตอของความน่ากลัวสิ่งนี้ นำไปสู่เหตุการณ์สุดสยองและอันตราย เกินกว่าที่เธอจะรับไหวสามรับโปรเจกต์ภาพยนตร์ พระไม้ ได้สองนักแสดงสุดร้อนแรงอย่างพลนวัฒน์ผู้พันทัชศรีและมุกมุกดานรินทร์รักมาประกบกันบนจอใหญ่เป็นครั้งแรกซึ่งในเรื่องนี้ มุกมุกดาสวมบทเป็นแพงนักโบราณคดีสาวที่ต้องสืบหาความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของพ่อนำไปสู่การเกี่ยวพันกับพระไม้โบราณของอาถรรพ์จากบรรพกาลที่ไม่ควรมีใครต้องยุ่งเกี่ยว และในขณะที่ พลนวัฒน์สวมบทเอกตำรวจหนุ่มไฟแรงทายาทนักธุรกิจขุดเจาะน้ำมันที่เป็นมิตรสหายกับพ่อของแพงที่ต้องช่วยเหลือแพงตามคำขอของพ่อเพื่อเริ่มสืบสวนเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้น แต่เมื่อทั้งคู่ยิ่งสืบ กลับยิ่งค้นพบความจริงเกินกว่าที่พวกเขาจะคาดคิด สำหรับภาพยนตร์สยองขวัญ พระไม้ กำลังเดินหน้าถ่ายทำและเตรียมวางโปรแกรมเข้าฉายภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโรงภาพยนตร์โดยแม้จะเพิ่งเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำแต่เหล่าบรรดาคอหนังสยองขวัญก็เริ่มพูดถึง และยกให้เป็นอีกหนึ่งหนังไทยฟอร์มดีที่น่าจับตามองแห่งปีแล้ว